คือผมรู้มานะ ว่าคุณนะชอบผมอยู่
ใครบอกคุณ
ผมก็จะบอกคุณเหมือนกัน ว่าผมก็ชอบคุณ ผมขอจุ๊บได้ไหมอะ
ไม่ งั้น วันหลังแล้วกันนะ
แล้วผมจะรู้ได้ไง ว่าคุณพูดจริง งั้นผมขอฝากไว้ก่อนแล้วกัน
ค้นหาเท่าไรไม่เจอคำตอบ